เอาภาพบรรยากาศทะเลมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันชาตินอร์เวย์เนาะ ก็อากาศดีค่ะ ไม่เหมือนปีที่แล้ว ปีนี้อากาศค่อนข้างดี ไม่ลมไม่แรง ฝนไม่ตก ก็สามารถออกมาเดินข้างนอกได้สบายๆ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆ สังเกตว่าคนเขาจะติดป้าย ธงนอร์เวย์ไว้ทุกที่นะคะ เป็นวันชาติ วันรัชธรรมนูญใช่ไหม
อืมใช่
เป็นวันรัชธรรมนูญของนอร์เวย์ นี่เขาก็จะติดธงว่าทุกบ้านเลยค่ะ เป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาติดธงเพื่อให้เกียรติหรืออะไรยังไง ถ้าตามภาษานี่ ภาษาไทยเขาเรียกเนาะ